มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหเบิ้งครับเบิ้งโอ้โหใสนี้ครับใสสวยครับใสสวย
บ่มีเขาได้พักบัดนี้
โอ้โห
นี่ก็สร้างซักอ่ะ
เซียนบรรหารครับมาเหยื่อมาจาก มาจากอะไรสายซึงเซาครับแปดริ้วเมืองแปดแปดริ้ว
เจ้า จะฝ่าว่าแล้วมันสิรู้เนี่ยตัวแรกนี่นะ
คอยแปดนิ้วครับ โอ้โหดูไซส์ครับ โอ้ย มึงอย่าเพิ่งเอาขึ้นก็แฟง ให้มันเมื่อยมันกว่า โอ้ย สุดยอดเลยครับ นวลจันทร์ครับไซส์สวยๆ ไซส์นี้น่าดูครับ สุดยอดครับบรรหาร เหยื่อแปดริ้วครับ เดี๋ยวผมจะมาดูอะไร ดีๆครับ สถานที่ตกก็หมายธรรมชาติครับสวยๆเลย
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว โอ้โหครับ ลอกบลันแต่ว่าขั้นโกงครับเมื่อกี้นี้ เอาละครับ ใส่สวยบ่ อยู่อยู่บ่ล่ะ ใส่โล่ครับใส่โล่ เหมือนของเข้ามานำบ่ ของบ่ของเนาะ โอ้ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วครับโอ้โหใจเย็นครับให้เมื่อยครับ โอ้โห ให้เมื่อยก่อนเน้นก่อน เออ โอ้โหครับ อืม ใส่สวยๆครับ โอ้โห ใส่โล่ครับตัวนี้ ปล่อยปล่อยนอนไปโลด เดี๋ยวมันก็เมื่อย โอ้โห หลอกลั่นนะครับ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยอู้ย